ตึงซี่ใหม่
ถ้าร้อยช่างไม่อยากนั่งรถยนต์
เปลี่ยนซี่ใหม่
มาสิหน้ามนมาซ้อนมอเตอร์ไซค์
ของ Honda นะครับผม ก็ มือสอง
สองล้อบริการถูกถูก
ซี่ยังดีนะครับผม
นั่งสนุกขึ้นลงสำบาย
แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วย
ข้ามห้วยก็คล่องละข้ามคลองกินขาดไม่อืดยืดยา
ผ้าเบรกก็ แถมสเตอร์ก็สึก
ดเหมือนรถใหญ่
ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
สองล้อนี่สะดวกสบาย
ทั้งสเตอร์
บริการท่านอกทันใจน้องจะรอดปลอดภัย
ทั้งเบรก อัด
ไปดีมา
สวัสดีครับผม วันรถพ่วงตัวเองนะครับ ไปบรรทุกของหนักตึงซี่ใหม่นะครับผม เปลี่ยนซี่ใหม่ บังเอิญผมมีขอบล้อ ของ Honda นะครับผม ก็ มือสองสภาพ ซี่ยังดีนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วย ผ้าเบรกก็สึกนะครับ แถมสเตอร์ก็สึก ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ทั้งสเตอร์ ทั้งผ้าเบรก อัดจระบีเข้าเรียบร้อยแล้วก็ ตึงซี่ใหม่นะครับผม เปลี่ยนซี่ใหม่